สวัสดีกันด้วยนะครับผมก็บูม channel นะครับ ก็ วันนี้ก็กลับมา ลงคลิปหน่อยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวจะหาว่า <laughs> ช่องผมร้างนะครับผม ก็ ตอนนี้ก็ ช่องผมทำมาเกือบ2 ปีแล้วนะครับผม ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดเนาะคือเดี๋ยวอีกประมาณสักวันนี้วันที่อะไรวันนี้เข้าสู่วันที่3แล้วใช่ไหม12 วันก็จะช่องผม2 ปีแล้ว นะครับ ทำมาเกือบ2 ปีแล้วช่วงนี้ก็ ไม่มีอะไรลงขี้เกียจคลิปคอนเทนต์ไม่ออกด้วยช่วงนี้ นะครับ ก็จะลงแต่คลิปลงคลิป short เนาะ บางทีก็ อะไรอะลงคลิปลงคลิปดองตอนนี้คลิปดองก็หมดแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนเลยแล้วกันนะที่ ขอบคุณทุกท่านเลยแล้วกันนะครับผมที่มาดูทุกคลิปเลยแล้วกันนะครับผม ไล่ตั้งแต่คลิปเก่าเลยนะครับผมคลิปดองนะครับผม <laughs> เรียกได้ว่าเรียกว่าดองเลยดองเค็มไปเลยแล้วกันนะครับผม คลิปดองนะครับผม แล้วก็อะไรอ่ะ อีกอันหนึ่ง ขอบคุณด้วยนะครับคลิปชงคลิป short อะไรเงี้ย ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วก็นอกจากขอบคุณกันแล้วกันนะครับผม ก็ ช่วงนี้ก็จะ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านเลยแล้วกันที่คิดถึงผมแล้วกันนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอบคุณจากใจจริงเลยกันนะครับ ก็มีหลายคนก็บ่นอะไรเนี่ยบ่นหาคิดถึงผมอีกแล้วคิดถึงคนหล่ออีกแล้วใช่ไหมครับเนี่ย คือเจอเวลาจะไปผมไปแว้นบ้านไลฟ์สดบ้านไหนนะก็มีแต่คนคิดถึงคนหล่อนะครับเนี่ยโอ้โห ขอบคุณมากเลยนะครับผมที่ยังไม่ลืมคนหล่อนะครับผมขอบคุณจากใจจริงเลยนะครับผมกราบขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ก็ช่วงนี้ก็ไม่มีคลิปลงเลยก็เลย ก็สามารถจะโพสต์ลงเรื่อยเปื่อยในสับชุมชนนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับผมก็ขอไปเสียงรบกวนด้วยแล้วกันว่ามันที่คืนกว่าแล้วคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ